ขวาขวาขวา โอ้ย รถติดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่จ่ายเงินค่าทางด่วน45 บาทนั้นไม่ได้มารอรถติดขนาดนี้ โอ้ยหมดกันหมดกันหมดกันโอ้ย
แล้วจะไปถึงงานทันเวลาไหมเนี่ยผมมีงานต่อด้วยนะ
ใช่ใช่อัวก็มีงานต่อนะ
ใจเย็นครับใจเย็นคือ ผมสัญญาพี่เดี๋ยวจะรีบหาทางให้เร็วที่สุดเลยครับ
ใช่ใช่ค่ะ นี่กำลังเหยียบอยู่เลยค่ะกำลังรีบเหยียบเลยค่ะ
เฮ้ยโอ้ นี่เบรกทำไมเนี่ย
เออ คือนอกจากมีข่าวดีกับข่าวร้ายจะบอกอะค่ะ
ข่าวดีข่าวร้ายเหรอ ข่าวดีก่อนแล้วกัน
ข่าวดีก็คือว่าเราลงจากทางด่วนมาใกล้จะถึงซอยเถิดเทิงแล้วล่ะค่ะ
ไม่ชั่วแล้วข่าวร้ายล่ะ
ข่าวร้ายก็คือว่า น้ำมันหมดค่ะน้ำใส่ลืมเติม เกลี้ยงแล้ว
โอ้ย
งั้นอัวขอแคนเซิลงานนี้ก่อนนะ
เฮ้ยเอ้าพี่จะรีบไปไหนครับ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไม่ทำนะไม่ทำนะโอ้ยไปเลยเฮ้ยพี่
เนี่ย
เอาล่ะสิครับแบบนี้พวกเด็กๆจะแก้ปัญหางานซ้อนนี้ยังไงสงสัยต้องตามลุ้นช่วงหน้าครับ
วันนี้บรรยากาศในซอยมันสดชื่นนะมีแต่สาวๆเดินกันพึบพับพึบพับไปหมดเลย เอ้ยหยุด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 ขันหลังด้วย หยุด stop อ๋อนึกว่าใคร ไปไงมาไงเนี่ยถึงมามอไซค์นะ โอ้โห นี่ มันรถหัวฉีดตากลมรุ่นใหม่นี่ เท่จนอยากนั่งกันแล้วสิ
ไม่ค่อยโฆษณาเลยนะเนี่ย
ดาบชอบดูโฆษณาไป ติดโฆษณางอมแงม
แล้วนี่จ่ามาเรียกรถผมไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ อ๋อนึกออกแล้ว งานตอนนี้วุ่นวายใหญ่แล้ว
โอ้ย
อาม่าหัวใจวาย
ฮะหัวใจวายเหรอ
แต่ไม่ต้องห่วงนะตอนนี้จ่าเนี่ยพาอาม่าไปหาหมาแล้ว
หมอ
หมอตื่นเต้น ไปหาหมอแล้วไม่ต้องห่วงรับรองสบายมาก แต่ว่าทำไมเพิ่งกลับกันมา
เราเรื่องมันยาวจ่าผมขอตัวก่อนแล้วกันนะมาเถอะ
เอา
ไปฟังหลัง
ขอตัว
ฉลองฉลองวิกวิกวิวอ้าวระยะ
อะไรอ่ะ
ฉลอง โอ้โหพูดกับระยะ
โอ้โหเล่นอะไรเนี่ยระยะ
ฟรีใช่ไหมลูก
โอ้ยมันแน่นอนอยู่แล้ว ใช่ป่ะ
ไม่ต้องเลยพี่โหน่งพ่อเกือบทำ อาม่าเนี่ยหัวใจวายกันหมดเลย
อ้าว ก็สั่งเองไม่เหรอให้พ่อเต้นนะฮะ
อาม่าเขาบอกเขามีความสุขมากมีความสุขแบบว่าไม่เคยมีมาก่อนเลยและอยากจะให้พ่อเนี่ยไปเต้นที่บ้านเขา
โอ้เพราะว่า พอละมั้งลูก
ยังไงเพนก็ต้องขอขอบคุณปู่มหามากนะคะ ที่ทำให้คุณชะเอมเนี่ยซึ้งในรสพระธรรม ทำให้งานเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีโดยที่ไม่ต้องมีการเต้นโชว์วาบวิวอะค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกหนูน้ำใส
หนูชื่อเพนค่ะ
ไอ้เท่งเอ็งบอกเขาหน่อย ไอ้โน
เอ๊ะ ทำไมเปลี่ยนเรือละไฟ หา
เพนจะบอกว่าพวกเราอะมีงานหน้าแล้วนะคะ เป็นงานช้างค่ะ
งานช้างที่จัดที่สุรินทร์ใช่ไหมเพน
โอ้ยอะไรน้ำใส สะดุ้งเหรองานช้างอะหมายความว่างานใหญ่
ๆ ของมืออาชีพ
มันต้องผ่านงานก่อน ใช่ไหม
คุยกันจบหรือยังเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอาหน้าเขาหลังถ้าจะฉลองก็ฉลองร้านอื่นก็ได้นะสั่งกาแฟแค่3 แก้วนั่งกันครึ่งค่อนวัน
เฮ้ยเอาไปอีก10 แก้ว
สุดท้ายเรื่องราวต่างๆ ก็จบลงได้ดี แต่บริษัทจัดให้ในสี่จะไปกันรอดหรือไม่ ต้องติดตามกันนะครับ ช่วงหน้ามีเกมสนุกๆรออยู่นะจ๊ะ